สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ONEIDOWN Game นะครับ วันนี้ก็อยู่ในกันเกม HoN อีกเช่นเคยนะครับ
Candles burn brightly.
อยู่กับฮีโร่ เชลานะครับ ก็มีประเด็นเกิดการคิวเกิดขึ้นนะไม่อับร้อยล่วงไปดังบึกเลยนะครับ
The path is lit.
ก็ มา อธิบาย skill กันนิดนึงนะครับ พอเข้าใจกัน skill แรกนะครับ เป็นการ skill heal ครับ heal ฝั่งตรงข้ามเราหรือ heal อะไรก็ได้นะที่
Fear the Iron Bite with sword and shield.
อยู่ตรงข้ามเรา
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
skill ที่สองเป็นการเหมือน บี เค บี ย่อมย่อมนะครับ skill ที่สามเป็นการ ตีติดคลินะครับ ถ้าเป็นสายตีนะจะตี แบบว่าโอ้โหทะลุเลยนะครับ ทะลุเกาะทะลุไส้ทะลุพุงเลยนะครับ skill ที่ ulti ของเรานะครับ skill สุดท้ายก็ เป็นการ เป็นการพูดยังไงดีอ่ะเป็นการเป็นอมตะนะครับเจ็ดวิ ฝั่งตรงข้ามจะทำอะไรเราไม่ได้ ตอนนี้ก็มีประเด็นกันอยู่ข้างล่างนะครับ
นานนานนาน
แอกก็จะทำการ
มึงยังบ่เศร้าตีนะ
ดัก ทีป ก็เทมเมอร์ก็ตีป้อมนะครับ
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว
จะว่าไปช่วยล่างหรือไม่ โอ้โหเพิ่งเวลสี่เวลห้าซับกันอย่างรัวๆซับแบบว่าไม่เอาเวลไม่เอาอะไรเลย เอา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  ล่วงครับใส่ skill ลุมใส่ หมีนะหรือว่า แพนด้าแพนด้าง่ายๆ จะจะทุบ แฮมเมอร์ตีไล่ทุบอยู่เจราซับมาใส่ก่อนหรือไม่ใส่กอไปตีลุมตีกันแล้ว ล่วงล่วงล่วงหมดครับ
เด็กๆไปน้อง
อ่าละครับ แต่ถ้าเทรามันไม่ได้กระทาฟ้านี่โอ้โหไม่อันติ
With sword.
แบบว่าใกล้มากนะครับ ถ้าอยากโอ้โห แบบว่าต้องอยู่ใกล้ตัวเลยถึงจะอันติ ได้นะ
Follow my lead.
แต่ก็ว่าไม่เป็นไรนะครับ แต่พอน่าจะได้อยู่
Demons are not welcome here.
เจอตัวอะไรเอ่ย ไฮโลยังไง ใส่เกาะหนึ่งที เอาละครับ
With sword and shield.
มีการเกิดประเด็นกันแฮมเมอร์แฮมเมอร์โดนคอครับ เอามากี้ไม่รุมมากี้กันนะหิว หิว
You are
ล่วงไปดังบึก
worthy of my kingdom.
นะ ครับ เอาไปโลไปโลเอาไปโลที่จะมาเอาแอค แอคมีการคอหรือเปล่าแอคลอยครับแอคลอยเอาล่วงดังบึกนะครับง่ายท้องง่ายไส้อ้าวล่วงไปอีกที
See that shine in you.
การเลดการเลดไล่ยิงอยู่ การเลดไล่ยิงอยู่ ใส่ฮิวเข้าไปหนึ่งที เอาละครับ
Fear the Iron
ได้คลิปมาว่าจะป้อมล่างหรือเปล่าฝั่งตรงตายสามสี่ตัวนะครับ
Bite.
ข้างบนก็อาจจะมีประเด็นอะไรกันหรือเปล่า
The path is lit.
ส่วนมากผมจะเล่นเป็น support ซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่าเล่น carry ขี้เกียจเล่น carry ไม่ชอบเล่น carry
I walk devoutly.
นะครับประเด็นตรงกลางก็เกิดขึ้นหรือเปล่าเอายังไงโยนไม้ใส่หนึ่งทีบึกตีเลยหนึ่งครั้ง อะไรจะวับมาหรือเปล่าจะวับมากันกันหรือเปล่ายังไง
Follow my
อ่าติดต้องการไฮโลเอาโดน ulti เรียบร้อยล่วงไปดังบึกอย่างไว แอกมาคอโดน skill heal ส่วน
ตายว่าสัว ดับแนวกันเบิดเลย
ulti มาโอ้โห ulti ยับยับ ตาแดนตาแดนมาอีกแล้วตาแดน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 ลอยขึ้นฟ้าโดนเหยียบหน้าทีโดนเตะ ไล่ครับไล่จังหวะนี้ยิงบึกบึกเอามังกี้ skill สวน โอ้ลอย ล่วงล่วง
Gruesome twosome.
ทั้งมังกี้ทั้ง ฝั่งนี้กันล่วงกันเป็นระนาวครับ มีการหัวเราะมาฮ่าฮ่าฮ่าด้วยนะครับ
The path is lit.
อุ้ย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 ตายเปล่าตายเปล่าตายเปล่า มีการช่วยจากแพนด้ามาครับโอ้โหล่วง
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าติ
ไม่ไหวครับ สามสองไม่มีเลือดหรือมนาช่วยนะครับ มาแล้วครับลิงได้ลุ้นดับเบิ้ลนะครับจังหวะนี้
With sword and shield.
การออฟาก็เกิดขึ้นจะป้อมกลางหรือไม่หรือว่าจะตึง ดึงเครียดไปกันพอตามๆมีการต้องการไพโลนะ
I walk devoutly. Soul's light does not shine in you.
ผมก็อยากเล่นเป็น carry เหมือนกันตัวเจลาแต่ก็โหดน่าดู แอคล่ วงโดนนัมเบอร์สตัน
Is lit.
เข้าข้างกกคอไปดังล่วงดังบุกคนแล้ว ไอ้คอแทงไปหนึ่งที skill ไม่เข้าครับโอ้โหลิงเข้ามา combo ปักปักโดน skill โอ้โห ป้อมทีเดียวร่วง
หอควายสุนเทพตอนนี้กองอ้อญอ
ตามตามไปดูอยู่แทงหนึ่งที
Follow my lead.
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาหายไปไหนไม่รู้ สงสัยบิงไปแล้วครับ
I walk devoutly.
แอกรอเข้าหลังอยู่ครับเห็นแล้ว
You.
แอกเข้ามายังไงโอ้ยหัวแตก ดังแป้งไปเลยนะครับ โดนตี เจราก็ได้ลงไปนอน หมอบกับพื้นนะครับ เอาละครับโอ้โหโดนคอมโบสองทีตีทีเรียบร้อย ล่วงไปกันละนาว
นานมึงยังบ่เศร้าตินะ
ตอนนี้เจราก็ได้เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
Discipline appears to be necessary.
ซับแบบโหดๆเลยนะครับ แบบ อืม
With sword and shield.
เอามีการทำป้องกันกันเกิดขึ้นยังไงวิ่งไปวิ่งมาโยกโยกซ้ายขวาเอาดีนายป้อมเฉยเลยครับจังหวะ
เว้ย สูคือจังสันวะ
นี
You are not worthy of my kingdom.
้ ต่อหน้าต่อตา ถ้าผมเป็นฝั่งตรงข้ามนะผมบอกเลยตาเขียวมีตาเขียวจังหวะนี้
Follow my lead.
เพราะที่นายป้อมนี่มันมันมันได้ตังค์น้อยนะครับกว่าที่เราจะตีแตกหรือแม่งนาน สองร้อยห้าสิบเอง
With sword and shield.
พอดีนายปุ๊บเสียแค่ร้อยห้าสิบหรือว่าร้อยยี่สิบห้านี่ผมก็จะไม่ได้ฮิวหนึ่งทีฮิวลาดไปหนึ่งทีครับอือ
Master Daddy Bag!
อ้าวลวงกันเลดโดนลุมนะครับ ไม่ใช่กันเลด
Discipline appears to be necessary.
ไม่ใช่กันเลด ผมพักขอโทษอภัยด้วยนะครับไม่ใช่กันเลด กันเลดจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ
Follow my
ผมก็จำฮีโร่ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า ไม่ได้เล่นหลายปีเป็นสิบกว่าปีแล้ว
Shine.
มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าคิดถึงร้านเกมร้านเกมในอดีตก็โอ้โห
With
เลิกโรงเรียนมาก็ไปเล่นเกมกันทุกวัน พอเลิกโรงเรียนปั๊บโอ้โหทั้งปั่นจักรยานนะโอ้โหคิดถึงในอดีตปั่นจักรยานไปเล่นเกม <laughs> คิดถึงอยู่นะ โอ้โดนคอมโบไปแล้ว ล่วงไปเจลาไล่อยู่เจลาใส่กอตัวเอง เอาละ ฮิวลาดไปอีกตัวนะมังกี้เห็นท่าไม่ดีวิ่งกลับไม่ใช่มังกี้มังกี้ตายไปครับ
With sword and shield.
เมื่อกี้เป็นแอคครับโหดมาก
You are not worthy of my kingdom.
อ่าเจอแอคครับอ่าวิ่งใส่ครับวิ่งใส่ป้อมไม่คุ้มไม่กลัวเอาวิ่งไปไหนครับ
Candles burn brighter.
แฮมเมอร์ก็ทาง ตัวธนูอยู่บนนะครับ
Follow my
ยักยักยักรอเอากันอยู่นะครับจะเดินมาหรือเปล่าลึกหรือเปล่า ไม่ลึกครับแฮมเมอร์กลับไปฟาร์ม เก็บน้ำซะหน่อยนะครับ
Fear the iron bite with sword and shield.
คอแห้ง มีการเกิดประเด็นกันตรงกลางขึ้นอ่าแล้วก็จะล่วงไปเอาตัว
Follow my lead.
ตีป้อมล่างกันอย่างเมามัน เจลาได้ระดับสิบครับ
Not
ระดับสิบเรื่องว่าให้
welcome here.
สิบไม่เข้าเอ้าโดนข้างหลังเข้ากันตะแลนตะแลนมาแล้วมาแล้ว เอ้า อ้าว ไม่ทันนะครับ อันติไม่ทันไม่หรือว่าไม่ถึงไม่รู้เพราะว่าระยะมันสั้นอ้าวเห็นว่าเข้ามาจังหวะนี้ไงโอ้โห โอ้โหล่วง
Discipline appears to be necessary.
แพนด้าทั้ง เมอร์นะครับเอาละครับเหลือลิงตัวนึง ลิงยังไง กลับมาคอมโบได้แพนด้าไปโอ้โหเจลาจะตายเจเลสเอาโดน
Fool.
เมอร์เจ็บไปนะครับเจ็บไปอย่างละตัว
Devoutly. Demon.
ตัดมาอีกทีนึงโอ้มีการซอยจากแฮมเมอร์เกิดขึ้นแฮมเมอร์ เจรับไม่มีตีใส่ไม่มี skill ใส่มึงละเพื่อนโอ้โหกูใส่หมดแล้ว วิ่งครับวิ่งอ้าวเรียบร้อยหรือไม่
Candles burn brightly.
ล่วงหรือเปล่าหิวให้กับตัวเองวิ่งครับวิ่ง วิ่งโยกวิ่งโยกรอเพื่อนมาเติมอยู่แพนด้ามาแต่ก่อนแพนด้ายังไง
I walk devoutly.
อ้าวยิง skill มา
Discipline appears to be necessary.
อ่า อะไรเกิดเกิดไปนะครับ หรือว่าเราเรา เราเราเรา เวลาแล้วก็เสริมมาแล้ววิ่งมาจากล่างครับไม่วูไม่วาบเลย ว่าไม่มีวอร์ดป้อมแตกห่างมาแล้วนะ อ่าแต่ดันตะแอนลงมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันอีกมากมายแพนด้ามา
Candles burn brightly.
กูโดน skill ไม่โดนโอ้โหโดน ulti โอ้โหล่วงบึก อันนี้ถ้าสองรูน่าจะดีกันได้หลายตัวเนี่ย
I walk devoutly.
แกก็ได้กระถาฟ้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ฟ้าส่วนที่เหลือก็ให้แฮมเมอร์ไปนะครับ
Fear the iron bite.
มีการล่า creep ให้คุณมาฟาร์มอีกนิดหน่อย โอ้โหป้อม บน
The path is lit.
ยื้อมายี่ ยี่สิบกว่านาทีแล้วยังไม่แตกเลยป้อมบนนะโอ้โห
Demons are not welcome here.
หายเป็นไรไม่รู้
Follow my lead.
ตอนนี้จะไม่มีอะไรยึกยักยึกยักอ้ามีประเด็นกันเกิดขึ้นข้างบน หรือเปล่า เวลาเขาบอกว่ากูขอฟาร์มก่อนเพื่อน ขอได้บิงก่อนแม่งกูไป ulti ให้มึงไม่ทันเลย
Discipline appears to be necessary.
อะไรแบบนี้นะฮะ เพราะว่าแม่ง skill มันสั้นนะ
The path is lit.
ต้องหาบิงเข้าไปตับเพื่อนไวๆหน่อยนะครับ เพื่อนเห็นไหมข้างบนนะเพื่อนเอาใส่ก่อนแล้วเพื่อน ไป
Follow my lead.
ลุย ลุยเพื่อนลุย
Souls.
โอ้อันตีทันครับจังหวะนี้ จังหวะนี้โอ้โหใส่ skill ปักปักแฮมเมอร์ตีมันจีคอมโบไม่ใช่หลุดหลุดลิ้นพันกันไปที
นาน
เด็กๆไปน้อง
นานนาน มึงยังบ่เศร้าตีนะ
อืม
Soul's light does not shine in you. With sword and shield.
เอาเอาเอาแพนด้างัดมา หรือว่างัดเบ้าหรือเปล่าหรือว่าไม่เห็นเพราะว่าแมปมันมืดพอดีนะครับ
Follow my lead.
นะครับอยู่กับแฮมเมอร์นะครับซับตั้งแต่ต้นเกม ไม่เกินรู้ไปนะครับจะอัพป้อมบนจะเกิดขึ้น
Fear the iron
หลังต้นไม้ไปทีเผื่อใครมีอยู่หลังต้นไม้นี้
bite.
ไปป้อม ไอโดมายังไง เอ้าโดนแฮมเมอร์โดนกดโอ้จะเกิดขึ้นล่วงไปแล้ว
หอควายซุ่มเทพตอนนี้
Not welcome here.
กองอ้อยอ
ถ้ามีตัวตีเยอะๆหรือว่าตัว
Candles burn brightly.
skill
You are not
เยอะๆที่ไม่ใช่เวทนะ ครับผมว่า
worthy of my...
ซับตัวนี้น่าจะดีที่สุดในป่าไม่แน่ใจนะครับ
I walk devoutly.
เมื่อกี้ได้เอียงบ้านครับอยู่ข้างล่าง
นาน นานนาน มึงยังบ่เศร้าตีนะ
อีกแล้วเจลาได้กลับบ้านนะครับ
หอคอยซุ่มเทพตอนนี้
ป้อมแตกครับป้อมแตก
กองอ้อญอ
Sword and shield.
เอาละครับจะออกอะไร ออกบิงไหม ได้บิงนะครับจังหวะนี้ ขายทิ้ง ออกอันนี้มา
Candles burn brightly.
จะออกนูหรือออกอะไรดีวะเพื่อนคิดอยู่ ขายทิ้งอีกที
The path is lit.
ไม่รู้จะออกอะไรครับคิดอะไรไม่ออก บอกว่าแม่งขึ้นดี skill ดีเปล่าเพื่อน วันนี้ก็ยื้อๆกันอยู่ไม่รู้จะทำอะไรนะ
Follow my lead.
เห็นมังกี้แว่วๆ ทักทายมาหรือเปล่า โอ้ย จังหวะนี้ไม่มีตีด้วยแต่แดนแต่แดนลงมาอ๋อลวงครับ โอ้โหถ้าไม่มีอันตีนี่โอ้โห ฝั่งนี้ใหญ่เลยนะครับ ล่วงไปอีกตัว เฮเบด้า
หอคอยซุ่มมัน
ป้อมกลาง
บ่เหลือแล้ว
มาแหลกแตกเปล่าเอา คนมีประเด็น แม่ง skill ดี จังหวะนี้ได้โอ้โหอัน ตีอันตีใส่ จังหนาวไหมจังหนาว วันนี้จะพะโล้ยายหนงครับพะโล้ยายนงจริงๆครับจังหวะนี้โอ้โหเละตุ้มเป๊ะ พะโล้ยายนงเลยจังหวะเมื่อ่กี้
แม งมุนเอเล่ มองอยู่ของซุ่มมันมุนอุ้ยปุ้ย
Does has died.
ตอนนี้เจลาได้เกิดมาที่เรียบร้อยแต่ก่อนตัวเองวิ่งมา
แล้วมึงยังบ่เศร้าตีมองอยู่ของซุ่มมัน มุนอุ้ยปุ้ยแล้ว
วิ่งมาทำทรง ว่ากูตีมึงแน่กูเอามึงแน่อะไรแบบนี้เอา วินวอลหายไปแล้วครับ
I walk devoutly.
นานนานนาน
เมื่อกี้ก็ตีป้อมบนอย่างรุนแรง
มึงยังบ่เศร้าตีนะ หอคอยซุ่มมัน
ได้แตกกันที่เรียบร้อยครับ
บ่เหลือแล้ว
วิ่งมารอเพื่อนเกิดก่อนนะครับ
Follow my lead.
เฮ้ยเพื่อนมึงต้อง เอาวิ่งแล้วมาเพื่อน มึงต้องค่อยวิ่งเข้ามาอันติซ้อนให้กูก็ได้ฮิว ทีหลังก็ได้รอเข้าจังหวะสองเลยเพื่อน
The path is lit.
มึงเข้ามาจังหวะแรกกับกู มึงตายครับมันไม่มีใครฮิวให้ กูมึงตายแน่ๆเพื่อน
Demons are not welcome here.
โอเคเพื่อนเดี๋ยวกูออกให้
With sword and shield.
จังหวะนี้ก็ฟาร์ม ยามศึกเรารบยามสงบเรา ฟาร์มครับ
You are not worthy of my kingdom. I walk devoutly.
ตอนนี้ก็มีอะไรเกิดขึ้นครับบ้านบาแลกได้แตกเป็นที่เรียบร้อยตรงกลางแล้วนะครับ
With sword and shield.
อ่ะ แบบนี้ประเด็น ฟาร์มครับเจดาฟาร์มอะไรไม่รู้ เพื่อนกูได้รีสกิลแล้วจะได้รีสกิลแล้วออกบิงมานะครับมันก็จะออกรีสกิล
Follow my lead.
ขอฟาร์มหน่อยเพื่อนขอฟาร์มหน่อยขอเบี้ยหน่อย แม่งไม่ถึกว่ะ นั่นแหละ ปาเดนการเกิดขึ้นเปิดปาเดนมาล่วงแพนด้าล่วงโดนสับขวานนี้มุ้ยใส่หัวไปนะครับ
Is lit.
เอลามาบินเข้ามา หิวให้ใครไม่รู้เอาล่วง ไอ้หนูผี หนูผีมาเรียกร่างใส่ เอลาได้อันตีไปถึงกับตายสองวิ อันตีหมดแล้ว เพื่อนโอ้กูหิวไม่ถึงเพื่อน จังหวะนี้หิวไปหนึ่งที แอมเมอร์สตันตีตีตีครับตี
With sword
เด็กๆไปน้อง
หิวให้อีกที กันสกิลครับ ตี ตีโอ้โหตีไม่เข้าเลย ตี ตีแหมกูรู้ทันนะว่ามึงจะโยกกลับลงมา อ๋อมอบเลยจังหวะนี้มอบโยกโอ้โห โยกซะหน่อยโดนเบิร์สหัวไปหนึ่งที
Wait, you're not playing.
ตัดมาเอซีนั่นทีลาได้เกิดมาที่เรียบร้อยนะนังกี้บิงไปไหนไม่รู้บึกวัก
Are not welcome here.
เจอแล้วตัวแล้วโอ้โหออกอายมาด้วย โอ้โอ้ โอ้
You fiend!
บี เค บี ไม่ทันนะครับจังหวะนี้
Follow my lead.
จังหวะนี้แอ็กคอเข้ามาตะแดนตะแดนนีโน่ผีโดดลงมาเจออันติสวนไปหนึ่งทีอันติสองอันติเลยครับจังหวะนี้อีกหนึ่งทีโดนเอาอยู่ โอ้ไฮโลยายนงไปหนึ่งตัว เอาเอาเห็นอะไรแบบๆอยู่ในป่าอะไรแบบแบบอ้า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 เอาไปหนีไปไหน ไฮโลเข้ามานะ
The path is lit.
เรียบร้อยล่วงไปไหนวะแวบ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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงเพื่อนนี่ไงเพื่อนนี่กูดักมาแล้วเออเรียบร้อยไฮโลล่วง
เด็กๆไปน้อง
I walk devoutly.
จะขึ้นป้อมล่างกันหรือเปล่านะครับจังหวะนี้ เดินไปบ้านเลยพี่อันนั้นแน่มีบ้านหรือเปล่า
You are not worthy of my
แวบ กลางคืน ชอบจริง เอาเอ็กเข้ามาจังหวะนี้หัวได้แตกหัวใครแตกโอ้โห โอ้โห ลวงสองเลยแฮมเมอร์ตัวเดียว
เด็กๆไปน้อง
แม่งเข้ามาสวยจัดเลยบอกเลยเข้ามาสวยจัดเลยจังหวะนี้ สวยเกิน จะได้ดันกลางอีกคนโอ้โหโดดไปงูอย่างนี้ กดงูไปบางกี้วิ่งหนีอยู่
I walk devoutly.
โอ้โหวิ่งตามอยู่ครับ อีกห้าวิเพื่อนอีกห้าวิ
Soul's light
ถ้ามีใคร ออกคอร์ดบูมามันจะ
does not shine in you.
ว่าเมื่อกี้น่าจะไม่รอดบอก หมากัด โอ้โหตีอย่างบ้าคลั่งครับโอ้โหโดนฉีดกับโคเด็กโคเด็กฉีด
Right.
โอ้โหหนูผีหนูผีแยกร่างตีอยู่ เวลาเวลาวิ่งลงมา ไว้หน่อยไว้หน่อยแม่ง
Who's on top now?
ถ้าไม่มีตัวนี้แม่งชนะเลยเนี่ย
Follow my lead.
วิ่งแล้วจังหวะนี้วิ่ง มาตกอ้าวมีประเด็นกันตรงนี้เกิดขึ้นอ้าว อ่า อ่าทำอะไรเอ่ยตีกันโอ้โหอันตีแบบว่าไม่เห็นเจลาเลยครับจังหวะนี้แม่งอยู่ในคอมไอ้เหี้ยฉลาดเกิน ไม่ใช่ลองบิงมาพลาด
With sword and shield.
<laughs> จะอวยสักหน่อย อ่าครับจะ ขึ้นป้อมล่างครับใครอยู่คนเดียวฝั่งครับจะขึ้นบ้านกันหรือเปล่า
Fear the iron fight.
ไปเลยเพื่อนตายสี่แล้วเพื่อนเดี๋ยวตัวเดียวเพื่อนเดี๋ยวกูไปเกาะให้มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะเพื่อน เอาละครับจังหวะนี้ ไปตึงป้อมล่างกันที่ร้อยแล้ว
Candles burn brightly.
ตึงกำลังกันอยู่ป้อมล่างนะครับจังหวะนี้
หอคอยซุ่มเทพ ตอนนี้กองอ้อเงาะ
เรียบร้อยได้แตกไปดังปุลึก รี skill ได้มาแล้วครับถ้ารี
With sword and shield.
skill บอกเลยได้มีระหำซัมเบ้กันแน่จังหวะนี้ ขึ้นได้หรือเปล่า ว่าแม่งแอคตื่นมาแม่งพอแน่ๆเลย
Follow my lead.
โอ้โหมาจริงๆด้วยโดนฮิวไปวิ่งหนีครับทำอะไรไม่ได้ ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนรอแฮมเมอร์เกิดก่อนเพื่อน เดี๋ยวกูซับให้จางๆอยู่ข้างหลังเลยเพื่อน
The path is lit.
หรือว่าคองกันก่อนดีเพื่อน โอเคเพื่อนคองก็ได้อยู่นะเอาเลยเลยเลย เอาเลยเพื่อนตีเลย
I walk devoutly.
ได้ไป ตีกันอยู่ตรงกลางนะ บอก ได้กินหรือเปล่านะครับได้กินหรือเปล่า เอาได้กินจริงๆครับไม่แก้วาดครับโอ้โหดี skill มาจังหวะนี้ได้ใช้อย่างไวโอ้โห แต่มีคนเก็บคลองกอไปนะครับนั่นก็แอ็กลุมตีแม่งอีกไอ้เคียนี่แม่งหน้าด้านมาเข้ามาเอาคองกูไปกันบุกบักบุกบักโอ้โหโดนโอ้โหโดนเก็บแซ่ไปที กันตัวอยู่โอ้โหฮิวมาล่วงล่วงไหมบึก
ตายวะสัวดับแนวกันเบิดเลย
ล่วงดังบึก เอาวิ่งวิ่งกันให้อยู่นะเพื่อนกูตีโอ้โหตีอย่างแรงครับร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้
ฮ่าฮ่า เด็กๆไปน้อง
I walk devoutly.
ถ้ามีคีกับจอกอแล้วก็ได้ลงไปนอนแน่บอกเลย แต่ออกไปสายซับนะฮะไปสายแครี่แล้วนะ จังหนาวเลยจังหนาวเลยหน้ามึงจังหนาว
With sword and shield.
โอ้ย
หอคอยซุ่มเทพตอนนี้
ลงอย่างไวตีไฮโลเหรอ
กองเอเงาะ ซุ่มเทพมุนเอเล
โอ้โหกดทำอะไรอุ้ยโดนฉีดไปที
ซุ่มเทพ มุนเอเล
จะป้องกลางหรือเปล่า ป้องกลางป้องกลางแน่ๆเหลือไฮโลตัวเดียว
Candles burn brightly.
หอคอยซุ่มเทพตอนนี้กองเอเงาะ
หลังๆเขาพลาดบ่อยนะครับแรกๆเราพลาด หลังๆเขาพลาดไฮโล
หอคอยซุ่มเทพตอน
Walk
เดี๋ยว
นี้
devoutly.
กองเอเงาะ
ตีบ้าน บนเข้าแล้ว
ซุ่มเทพ มุนเอเล ซุ่มเทพ
ต่อบนหรือเปล่า
มุนเอเล
บนเพื่อนบน
The path is lit.
บนบนได้ได้ เฮ้ยมันเกิดหมดแล้วเพื่อนถอยถอยถอย ถอยเพื่อน ถอยมาเร็ว วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่ง วิ่งเร็วเพื่อน
With sword and shield.
นะครับ <coughs> ฝั่งนู้นก็ได้เกิดไปที่เรียบร้อยแล้วเกิดหมดแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็ได้ทำการ ถอยถ้ามาอยู่บ้านฟาร์มของกันนิดหน่อยนะ
Fear the iron bite. Follow my lead.
ถ้าออกหนูตานี้ก็น่าจะดีอยู่นะ คือว่ามันมี skill กัน
The path is lit.
skill อยู่นะครับผมพูดงงๆ อ้าวออกมาทำอะไรครับนี่ บี เค บี ครับ
With sword and shield.
แอคก็คอทะลุอยู่แล้วทะลุอยู่แล้วกันมังกี้ก็ไม่ได้
Soul's light
กันใคร ได้บ้างเนี่ย
does not shine in you.
กายภาพกันหมดเลยนะครับพวกหนู โอ้โหกูออกมาแล้วเพื่อน
Candles burn brightly.
ไปต่อนะครับโอ้โห อันติบอกเลยจังหวะนี้ เน่งเน่งสองทีเน่งเน่งสองท
With sword and shield.
ี เป็นอมตะสิบสี่วิอ่ะนะน้องๆ ถ้าแฮมเมอร์ไม่ตายมันก็ใต้ตายแค่นั้นแหละ ตอน นี้ได้ซื้อเห็ดหนูจาก
The path is lit.
นาน
บ้าน
นานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
กดผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ กูยืนอยู่ข้างหลังให้เพื่อนถ้ามันไม่เข้ากูถึง แต่มึงกันก็โดนเพื่อนกูยืนอยู่ข้างหลัง
หอคอยซุ่มมัน
ที่ได้ลอยข้างล่าง
บ่เหลือแล้ว
ตีบ้านปักปัก
หอคอยซุ่มเทพตอนนี้กองเอเงาะ
มาละแตก แฮมเมอร์ทุบอยู่นะครับทุบอยู่ทุบอยู่
ซุ่มเทพมุนเอเลมองอยู่ของซุ่มมัน
เอ็กเอ็กโอ้โหกด
มุนอุ้ยปุ้ยอยู่ของซุ่มมันมุนอุ้ยปุ้ยแล้วซุ่มเทพ
บี เคบีสวนนะครับ บินเข้ามาครับ
มุนเอเล
อันตีไปหนึ่งทีตี ตีคิวบานตีฮิวอีกที ไปโอ้โห โอ้ยังไงครับโอ้โหเละตุ้มเป๊ะเป็นหน้ากองกันไปเลยเรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วย
Is lit.
คนติดตามผมยังไม่ถึงร้อยเลยฝากหน่อยดิเหรอ ช่วยกันนะทำมาหากินหน่อยจวบจวบ บาย